นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะภาพุทธายรตัตนิยานมณีโนภะระสีสาหัสชาชุทันมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโนนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธสีวรีจามหาเทระอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูเชยามะ อิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังคังอภิปูชยามะอะราหังสัมมาสัมพุทโภควาพุทธังพะคกวันตังอภิวาเทเมสวาขาโตพะควตาธโมธรรมังนัมสัสมีสุปฏิปันโนพะควโตสาวกะสังโฆสังคังนัมามี มยังพันเตวิสุงวิสุงรักพันนาทายาติสเลเนนะสหาปัญจศิรานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักพันนาทายาติสเลเนนะสหาปัญจศิรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักพันนาทายา ติสลันนส a h าปัญจชิรานยาจามาพุทธังสรลันนางคาชามีธรรมังสรลันางคาชามีสังฆังสรลันนงคาชามีทูติยัมปีพุทธังสรลันนงคาชามีทูติยัมปีธรรมังสรลันนงคาชามีทูติยัมปีสังฆังสรลันนงคาชามี ตาทียัมปีพุทธังสรณะนังคาชามิตาทียัมปีธรรมังสรณะนังคาชามิตาทียัมปีสังฆังสรณะนังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทถังสัมมาทิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปัทถังสัมมาทิยามิ กาเมจุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปทังสัมมาทิยมิมูสาวาทาเวรมณีสิกขาปทังสัมมาทิยามิสุราเมรยามัชาปมาจฐานาเวรมณีสิกขาปทังสัมมาทิยมิอิติปิโสภะวารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณนสัมปันโน สุขตโลกาวิถีอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัตตาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธมโมสันติติโกการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจต่างเวทิตาโพวิญญูติติ ปาฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปาฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปาฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีทีปาฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิพทางจตาริปุริสยุคานิอาธาปุริสบุคราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทากิเนยโยอัญชรีกาณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสสัตติ निर्मित सान्तां कीमे धरामुथित खोरस शेन मार्थानाचितां मिथिनाशि तवामुनिन्थो तान्ते มาลาจิเรตกมพิโยจิตสาปรเติงคูรังปัญโรวกามะรรมธาตยาขังขันเตสุทานเจวิทินาชิตวามุินโตตันเตจะสาบวัตุเตจิยังมังคารานี นาราคิเริขคชวรางอธิมาตัปูตัตงทาวคิจากกรมสเสนวสุธานุน้นตังเมตามู้เสกวิธีนาชิตวามุนิโตตันเต่จะสาภาวตุเตชียมังทาราเน โอเคตะคาธรรมติหาทสุธาลุนันต์ัทาวันติโยชนะปะทถัธงธุริมาระวันตมัมเิเจพิสังขตามโนชิตวามุนิโตตันเต่จษสาภาวตุเตชิยมังขารรมิ กาตะวานะกาขมุทรังอีวคาพินินยาจินจายะทูตะวจนะงเชยกายะมาเฉสันเตนโสมวิธีนาจิตตวาหุนิโทตันเตจะสาบวัตุเตชิยมังคาราเน ตัดจังวิหายามติสาเจกวาเะเกตุวาทางพิโรติตมะนะอาทิอันทะพูตังปัญญาปัจเจปัจจริโตจิตตวามุนิโตตันเตจักสาเว่ตุเตจิยัมังคารานงนันโทปัญญาทะพุตังคังวิพุทธังไม่ยึดกุเตเนเจทะพุตัเคนะธรรม ก็เจรวิธีนาชิตวามุนิโตตันเตสสาเาว่ตุเตชิยมังครานิปถุกาทีทิ่ผู้ชเคนสุธาตาหาธรรมธัรมวิสุทธิสุตติมิตรทีปกาพิธานัญญาก็เทนวิธีนาชิตวามุนิโตตันเตสสาเาว่ตุเตชิยมังครานิ เอตาปิภูทเชยมังคระอาคคาทาโยวาจโนทิาทิเนสละเตมตันจิทิตวานเนกวิมิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายสาพปานินะ ปูเรตวะปารมีสัพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัเจวเชนโหตุเตชิยมังคารังชยันโตโพธิยามมเรสักยานังนานทิวาธโนเอวังตวัตวิชโยหิเยาสุชิยมังคะเร อภาระจิตปัลลังเกสิเสปะเจ้าปิป,ปรรุการเวอภิเสกสาพะพุทธานางอาคาปัโตปโมจเตสุนัขตังสุมังคารังสุภาภาตังสุทิตังสุขโนุมุโตจารือธรรมมจาริสุ ปัทาคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัทาคีนังปัทาคินังมโนกรรมปณิทิเตปัทาคินาปัทากินานิกตวานลพันตักเตปทาคีเนภาวตุสาพมังคลังราคาตุสาพเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีอภวันตุเต ภาวตุสาพมังคลังราคา,าตุสาปเทวตาสาพาธมานุภาเวนะส,สัทธาโสธีอภวันวตุเตภาวตุสาพมังคลังราคา,าตุสาปเทวตาสาพาสังคานุภาเวนะส,สัทธาโสธียภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุดละทรงตาดพุทธทางแคลค่าธรรมังแคลค่าสังขังแคลค่าสตรูภัยพาวินดาสันตินากาโรปุกุสันโทสิโรมะเชโมกาโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสโปพุทโธจ้าเทเวเนเต อาการสีสักยามุนีโคตโมยะกเนาการุอาริยเมตโยชิวหาทิเตปันจกพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมมาบูชามหาปัญโยสังฆาบูชามหาโปเขาวะหระหังพุทโธอิติปิโสภคะวานะมามิหัง ปัญจามาเรชิโนโนาโถปตตสัมโพทิมุตามาจตุสัจังปาเสษติธรรมมาจากกัางปวัตติยเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเมชิยมังคารังพุทธังธรรมังสังฆัง,งจติกังมราณะการปานาติการสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังเวสัมปติชามิเมสัม,มุขา สัพพาหารติเตสัมมามุขขายารนาอาระหารหังกุศลาธรรมาสมพุโทโจุชนะโสนะโมพุทธายะปุตตะกาโมระเพปุตตังธนากาโมระเพขนังอัตติกายเยกายะยายะเทวานังเปียตังสุกวะอิติปิโสภะควายามะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนานสุขังอาระหรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชียาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังเจตุัจจาสพังและสังเยปิวิงสุนราสภาตันหัตราทธโยพุทธาอจิวีสตินายกตาสักเพปติตมไมหังมัจเกเตมุนิชลาสีเสปเดโตไมหังอุทโธธรมโมเทวโรจเน สังโคปรโตไมหังอุรเรสศภะคุณากรโรอาทิเยเมอนุรุตโตสาริปุโตจักิเนโกฏัญโยปิติภาคัจมิงโมคะลานจุจวามะเกทักทิเนสวเนไมหังอสุมานันทราหุโรกาสสปจจมาหานาโมพาสุวามะโสตะเกเจสันเตปิติภาคัจฉมิงสุริโยปภังกโรโนิสินโนสิิสามปันโนโสพิโตมุนิภุมขโวโ กุมารกาสะโพเทโรมเหศิจิตวาตโกโซัยหังวัฒเมนมิจังปฏิฐานสิคุณาตโรปุณโนังคุลิมาโรเจ้าปาลีนันทศิวรีเทราปัญจัยเมชาตานาาเทเทราเตติรกามามะเสชาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชินโนรสา ชาลันตาสีระเตเชนังคมังเคสุสัตติตารัตนาปุระโตอาสิทธิเนเมตสุตตกังทาชักัามวชตโตอาสิวามีุริมารกังคันทามโมรัปปริตตัญจอาตานาเทสุตตกังอากาเสชฉทะนางอาสิเสสาปากรัสสังติตาชินานานาวรัสสัตตาสัตปากรรังกตาว่าตาปิตาทิสัญชาตาพาหิละจุปตะวา อาเสามวินยัยญาตตัวนัตชินาเตชสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญเลลตินาปัญชรมจันทีวิหารนันตังมหิตเรสัทธาบรตุตังสเปเต,เตมหาปุริสาสภะนิเจวะมันโตสุขุโตสุรขโขชินานุภาเวนะชิตุปโตธรรมานุพาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัตมานุภาวะปาริโตจรามิชินาปันเฉลตินาอานาอูนามามาอามาอูมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอาอาอิติมามามีมาอูนูมามีมามาณามพะทะยาสานุภาวะโตยาขาเนวัตสเซติพิงสนังยามิเจวานุชนโตราติมทิวามตานทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปังคินชินะ ไปสติเอวามาที่หุ iedzieć, ่นูเปตังปริตังตัมพนามะเอการณียมาจะกุสเลนยันตังสานตังปะทางอภิษเมจะสาโกจูจะสูจูจะสุวจุจะสมุทวนนติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอาปิจโตจะสานละหุกวุตติสานเตณฑิโยจะนิปกโกจะอา ปะคาโพคูเรชวานุกิตโทนาจารคูทังสมาจเรกินทิเยนวิญอยูปะเรอุป่าววเจอยุ่สุกิโนวาเคมินโอตุสักเพสัตตาภาวันตุสุขิตาตยะเยเกจิฟานะปูตาจิตสาวาทาวาราวานนาวเสสาทิทาวาย มหันตาวัมชียารสกาอนุกัตุราทินทาวเยจาทินทาเยจตูเรวะสสเตยวิจุเรภูตาวะสัมเวสีวาสัพเพสัตตะ भवान् तु शोकिता तान् परो पराङ्गोपे तनातिमङ्गे तथा किञ्चेभयारो सनापतितसन्यानान्यमान्यासोकमे च य माताय धान्य पोत्तयुषा हे Di sang pabu te su mana sang metan ce sa faloka seming? Mana sang pawaiye, apa ri mana utang atau ce tiriyan ce sang pala? Awe ranga sa pata, di sang वता सविकथमि चो यतां सत्य अचेतोपाममेतां विहार निथमा उचि चे चानोपकां शिरवा थासनेन सम्पन्नो कामे सुविनयथेता नैषा तु कापशयं पुनर्जेते พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆเมตตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะกายกรรมังวจิกรรมังมโนกรรมังสาจิจากกรรมังอาจาริจัรกรรมังขมันตุเมโหสิกรรมังภาวะตุเมกรรมใดๆก็ตามที่ท้าพเจ้าได้เคยรู้เกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุทรศัสว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ท้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งพวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้ละยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรนจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกๆต่างนั้สิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นพระาทนขอจงนลใจให้เขาเหล่านั้นกับมีเมตตาจิตคิดเป็นเมกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ตางฝ่ายตามมิชลาจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจสรชาติใดพบใดก็ตามข้าพระเจ้ายินเียวหัวิกรรมให้ขอถอนความมาคา่าความเบาตาและคำจับแช่งในทุกชาติทุกพกขอให้ข้าพเจ้าผลจากคำสั่แช่งของวงโซน ขอเจ้ากรรมนายเวงทั้งหมดทั้งสิน้นด้วยอาน,นิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้า,า,าพร้อมทำครอบครัวตลอดจนวงศาคณะผู้มีบุญารมีคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีใยทุกทั้งหลายจงจำสิส้นหายไป ปาถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเ็จจงพันสำเ็จจงพันสำเร็จเถิดอีมานิปัญจศิกขาปทานิสัมมาทิยามิอีมานิปัญจศิกขาปทานิสัมมาทิยามิอีมานิปัญจศิกขาปทานิสัมมาทิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุโทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึง่งหยาลือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถี่ลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถี่ลึกของข้าพเจ้าอาหารสุขิโตโฮมีขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารนิทุโผโฮมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหารอเวโรโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวท อาหารอภิยาปชโชมีขอให้ข้าพเจ้าจงป่าเสา็ความลาบอาหารอันิีโคโมีขอให้ข้าพเจ้าจงป่าศจากอุปสรรคสุขียา,านางปริหารามีจงรักษาตนได้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ ปุญญากรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระรัหต์สาวพระภรรยาบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อุนนุนาำชูคุณบิดามาดาูัวจัดผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลรดทงเพื่อบริวาสัพพสสตว์สัพพวิญญาณทั้งหมดสัพพเจ้าทำนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมี้ไปให้ทุกลกบทุกนามทั้งยี่สิบจันโภมโลกหกจันเทวโลกมนุโลกมารโลกยมาโลกไปถึงสศ้ มีในโลกเป,ปรตสุรกายสัตว์นาชาและในหมื่นโลกทาท่ากับอีแสงจักรวาลวิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อามนุษย์ลูวิญญาณรูปวิญญาณและสัมพั์ทั้งหลายท,าทั้งที่เป็นมนิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นจะรอจ,จนเจ้ากในเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวทซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย,อยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกันขอ,ขอให้ทุกภูทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งคุณนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจับพึงได้รับเ้ว่อเธนโดยอำนาจม,<า>มหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพระปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดมีปฏิภารไหวพริบเสียกแบบมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความสําเร็จทั้งการงานงการเงินครอบครัวความรักโคจรักิดสะวแวนกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาทุ